พี่เอสอันนี้หนักนะครับ
อันนี้หนักไหมครับ
สวัสดีครับนานาสายโตกทุกท่าน
ระวังนิดนึงครับผม
วันนี้ครบรอบหนึ่งปีมาลงเรือกันอีกแล้ว อาแจ็คพร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมเสมอเรื่องนี้
โอ้วันนี้แจ็คบอกว่า ตกปลาได้อะไร
ได้เสมอ
<laughs> ไม่มีพลาดเลย
เอ้ยระวังระวังกัน
นะถ้าเมียถามตกปลาได้อะไรบอกได้เสมอนะ
ได้เสมอ ระระวังระวัง
ครับเราก็กำลังขนของลงเรือครับ
เอาถือเอา
วันนี้มาเรือไต๋เต่าครับ จองข้ามปีข้ามชาติ จองยากมากครับ ได้ลงแล้ว อันนี้น้ำโอเคครับ ลมไม่แรงมาก
ไม่เป็นไรพี่
วันนี้เราโดนเรียกนะ ออกจากท่าหน้าบ้านปุ๊บก็นี่เข้าด่านก่อนเลย เฮ้ย เมื่อกี้ใครซื้อเบียร์มา เขาเป่านะเว้ย
ไม่เป็นไร
อ๋อยังไม่ได้กินเนี่ย
ซื้อมาไหว้เป่าไต่ไม่ขึ้นไม่เป็นไรซื้อมาไหว้
อ๋อ อ๋อซื้อมาไหว้แม่นางเนี่ย ตอนแรกคิดว่าทหารเรือ ไอ้แจ็คยังเหงื่อตกดิ <laughs> ยังเหงื่อตกอีกแจ็ค ไม่ได้เอามาไม่ใช่เหรอ
แดดร้อน
แดดร้อนก็ถามคุณตำรวจว่ามีสักขาไหม
มันโดดปะ
เหยื่อไปแล้วมั้ง เข้าหมายแล้วได้ปลาเหยื่อมาเต็มถังแล้วอยู่ห้องปลาเป็น ตอนนี้เราอยู่หมาย สันฉลามนะ ก็คือไอ้เกาะซ้อมยิงเนี่ยแหละทุนไปทั้งเกาะแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูครับว่าหมายนี้จะได้อะไรบ้าง
ไม่เห็นไม่เห็นใช่
หินใหญ่อยู่ล่าง
อ่าครับ
ครับนี่ครับดูเชื้อครับมีเชื้อไหม
เพียบเลย ปลาน่าจะเป็นปลาสีขน มันข้างบนอ่ะ
อ๋อ
ปลาสีขน
ครับ สายก็วิ่งสแกนหาเชื้อหาปลาครับ เดี๋ยวเจอเราก็ลง
ต่อแบบที่ชัวร์ๆเลย
โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วครับหลบพี่หลุยมาแล้วครับกระเบนกระเบนครับกระเบน
มา ลง โอ้ยเหี้ยขาดเลย
โอ้ ย
เออขาดแล้ว วู้
ก่อปั่นไม่ทัน
เอ้ย โอ้ยสาตีโดน
หลุดไปแล้ว อีกตัวไปแล้วอ่ะ
ไปเลยแล้วนะ
เฮ้ยไปหมดเลย
ไปเลย
โอ้ จอ ของจริงอ่ะรีบลงเลย เนี่ยเอาคันใหญ่ลงได้เลยน่ะแต่ไม่ไหวใช่ไหม เห็นหน้าแล้วล่ะ
จะอ้วกแล้วเนี่ยตอนนี้
เข้าใจฮะเห็นหน้าแล้ว
กำลังคิดอยู่ว่าจะปล่อยให้อ้วกเลยดีหรือเปล่า
สี เฮ้ยเจอแล้วอย่างเงี้ยอยู่ยาว
ครับเปลี่ยนกันใหญ่มั้ง
ไอ้สา
ไปครับ
เอา
อ้าว
รอดแล้วเนี่ยอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้ว ล่อแม่งเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มันจับมันหลุดได้ไงวะ
เอาเหยื่อไปใส่ฮะ
เออไม่ได้โอ้หัวฝ่า
ต้องลองก็ต้องลองดู นาทีนี้ไม่เอาปลาก็จบแล้ว
ใส่ครับอย่างนี้ผมตัดคันใหม่ง่ายกว่าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
โอเคครับ
เอาละเอาละเอาแล้วเอา นั่นน่ะ ดึงแรงฮะเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห ตัวแม่งใหญ่งั้นเลย ไปเที่ยวไหนกันมาวะ เอาขึ้นมาปลดเลยครับผมช่วยไม่ได้เดี๋ยวผมต้องโกยปลาแล้วเดี๋ยวไม่มีผลงานลงเฟซ ตัวใครตัวมันก่อน เดี๋ยวหาผลงานแป๊บ
ไปแล้ว
เดี๋ยวหาผลงานก่อน โอ้ยลงพร้อมไต่กัน
โอ้โห
ใหญ่เหมือนกัน
นี่ครับตอนนี้ครับชั่วโมงน้ำเดือดครับโอ้โหขึ้นกันรอบลำดู
มาสายนะ
ดูดูโอ้โหชั่วโมงสุดท้ายครับน้ำเดือด
มาช้าจะมานะ อ้วกกลับลงกล่องก่อนนะ
ชั่วโมงน้ำเดือดครับชั่วโมงสุดท้ายนี่ไอ้ไต่ขึ้นรัวๆครับไอ้ไอ้สาก
เปล่าสายขาดรัวๆฮะ
ไต่ขาดรัวๆส่วนไอ้สากนี่ครับกินรอบลำครับไอ้นี่มาแล้วไซส์กำลังดี
สายขาดรัวๆ ไซส์กำลังดีฮะถือว่าไซส์ก็พอพอใช้ได้
อ่ากิน
ไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆ
ชั่วโมงสุดท้ายครับข้างหน้านี่มาอีกสอง หลุดไปตัวหนึ่ง ตกต่อครับเวลาทองต้องรีบ
มัน
ทำแต้ม
มันสู้มันเหมือนกันนะ
ปล่อยให้เราพักเหรอ
ไปก็มีอยู่นะ
เหรอ
เนี่ยกินอยู่เกี่ยวหมดแล้ว
เออกินว่ะ
ถ้ามันกินก็ส่งนิดนึงนะแล้วก็ค่อยวัด
โดนนะ แจ๋ว
โอ้ไตเกี่ยว พักตาเบ็ดอย่างนั้นแหละหวาดเสียวมากเลยอะ
มาถึงยังไง มาถึงเกี่ยวในมือเหรอ
เอาละเอาละส่งละส่งละมาเกี่ยวไข่เนี่ย
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้ยเบาเลย
ยังเบาอยู่เดี๋ยวมันยังต่ออยู่ยังต่ออยู่
เบาอยู่ ต่อมันย้อนป่ะวะไม่ใช่มันย้อนล่ะ น่ะ
มาแล้วอืม
มันย้อน
โอ้โห
มันย้อน
เพราะมันเหลือแต่ไซส์ป๊อกแล้วอุ้ย
อุ้ย
ระวังนะ
โอ้โหยังกด
มันไม่ขึ้นจอเลยอ่ะแสดงว่าเหลือแต่ไซส์เล็กเลย
เหลือไซส์ป๊อก
อุ้ยกด
ป๊อกก็เอาไป เอาทุกอย่าง
ใช่นาทีนี้ ไม่เลือกแล้ว
ไม่เลือกแล้ว
เน้นจำนวน
เออป๊อกก็เอา
ปลาปลาล็อกเลือกไม่ได้เดี๋ยวเหมือนหมายนอก
โอ้โหอย่างกด
ปังอยู่
เอาเว้ยกดอัดอยู่นะครับ
โอเคโดนแล้วครับ
ชูกล้องได้เลย
โดนแล้วครับ สามคันรวดครับ
โอ้ยรอบคันนะรอบลำครับสามสาม
สามรวดเลยฝั่งนี้ ฝั่งนู้นสู้ไหม
นิ่งครับนิ่งครับ
โอ้โห
โอ้ยใหญ่
ไม่มาไม่
มาอีก
ด้วย
ได้ตอดเลยครับฝั่งนี้
แล้ว
ตัวนี้ใหญ่ด้วยครับหัวเรือใหญ่ครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับดูแล้วก่อนนี่
เอ้า
โอ้วุ่นวายรอบลำวุ่นวายรอบลำดู
ไม่ได้กินอะไรพี่เอส
อ้าวหลุดพอดี
ฮะไม่ได้กินอะไร
ปลามันจะกินช้าง
จะกินอะไรนะ
อย่า
ปลามันจะกินช้าง
อ๋อจะกินช้างล่อสัตว์ใหญ่เลยเหรอ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เราขึ้นไป
ฮะ ใหญ่แน่เลยเว้ย
ดูในน้ำเหมือนมันจะ
อุ้ย
โอ้โหเริ่ม
ไหลสับให้หน่อย
อุ้ย
ไปครับระวังระวังเบ็ดผมนะ
ครับ เฮ้ยหลุดเลย
ยังยังอยู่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  อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใหญ่
โอ้ยสายใหญ่ ใจเย็น
โอ้โหไม่สับไม่ได้ตัวนี้
โอ้ย
เออตัวนี้ไม่สับไม่ได้
อืม ดูไซส์ดิ
อย่างโหด
ยังใช้ได้อีกกี่รอบเนี่ย ไอ้พกผ้าไปแล้ว เดี๋ยวผมหน่อย
ได้ไหน
จับนะ
ได้ครับ
เป็นไงแจ็คชูหน้าเลนเอาถ่ายรูปด้วย เฮ้ยชูไกลจังวะ
หนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยแจ็คทำไมชูไกลยังวะชู
โอเค
มันเป็นเขาเรียกเทคนิค
ชูข้างหลังดิ
เป็นเทคนิค
เทคนิค
<laughs> โอ้ใหญ่อยู่แล้วนะ
ใหญ่
ปลาหมึกสี่สิบโลผมยังถ่ายเป็นร้อยโลได้เลย
กระโดดว่ะ
เปื่อยไหม
ไหนอ่ะ เลือก
โอ้เหลือไปแล้วภูกู
นี่ครับอีกแล้ว
อ้าว ผมเหยื่อหายแล้วมันก็เนี่ยนิ่งกริบเลย
เอาละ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 รอแล้ว โอ้ย
มาแล้วกัน
เฮ้ยผิดคิวเว้ยผิดคิวเว้ย
ลุย
ใหญ่อะ ยังใหญ่เลยน่ะ โอ้ยโอ้โหเดือด ข้างเรือเลยอันนี้ โอ้ยโอ้โหตัวมันเหลือแค่เนี้ย
โอ้
ทำไมเอาไป มันเอาไปครึ่งตัว
โอ้โห
ใหญ่ไหม ยิงยาวหน่อยครับยิงลึก
ครับ
รอแป๊บ
อุ้ย สลิงจะขาดแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนก็ได้ เปลี่ยนสลิงก่อน
เมื่อยครับตอนนี้
แม่งใกล้ขาดแล้ว
นี่ไงกินไอ้ไม่ใช่อะไรครับ
ยาว กินลึกครับ
กินลึกเหรอครับ ขอบคุณครับ
โคตรโหดอะบอกให้ พร้อมหรือยัง
มาไปครับ
เดินทางแล้วนะ
สี่โมงครึ่งครับหมดเวลาพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วอันนี้เรากลับมาที่หมายเดิมแล้วครับสันฉลามนี่
ไหนนั่ง
เป็นไงบ้างครับอาแจ็คนะเอส
ตกจน
ไหน
จนกว่าปลาจะยอมแพ้
<laughs> คนยอมแพ้ก่อนมันยังกินไม่เลิกนะเหยื่อเราหมดก่อนเหยื่อเหยื่อสด
ตัวไหม ห้ามถาม
เหยื่อเป็นอ่ะ
ห้ามห้ามถามว่ากี่ตัวนะครับ
อ่าเปิดดูครับเปิดดูผลงานครับ
ตอบไม่ได้
โอ
ว้าว้
ยเต็มติกเต็มติกร้อยสิบลิตรนะครับตัวนี้
ข้างใต้ลองโฟมป่ะ
ก็ น่าจะได้ประมาณนี่สองหลัว ร้อยสิบลิตรเต็มเต็มสากเน้นๆชั่วโมงสุดท้ายหมดเลยนะนี่ ก่อนหน้านั้นมีแต่ปลาเหยื่อนะ ไปครับกลับเข้าบ้าน โอ้โหรอดแค่หวุดหวิดนะ แต่หวุดหวิดแต่ได้เยอะ หวุดหวิดในแง่ของเวลานะครับแต่ว่าจำนวนเนี่ยโอ้ยเลยคำว่าหวุดหวิดไปเยอะ ไปครับเข้าบ้าน
พี่พี่พี่เทพเอาขยับ
มาครับ ขึ้นฝั่งมาแล้วนี่ปลารวมครับปลารวม อันนี้
ลากไปเลยนะ
คัดไซส์เล็ก เกือบครึ่งหลัวกว่าๆอันนี้คัดไซส์ใหญ่ใช่ไหม
อยู่นี่มา
อันนี้ไซส์ใหญ่ครับ
ใหญ่
ก็ประมาณครึ่งหลัวกว่าๆเหมือนกัน รวมแล้วประมาณหลัวครึ่ง
ห้าสิบสองตัวครับ
ห้าสิบสองตัว แบ่งไตไปสองตัว สุดยอดครับไตเต่าแสมสารนะครับ มาตามมาได้นะ ไตนี้ครับการันตีตัวเลย ได้เยอะแน่นอน นี่ครับปลารวมครับปลารวมนี่ โอ้ไอ้แจ็คชูสักสองตัวนี้ตัวเอาตัวใหญ่ๆชูสักสองตัว นี่ครับปลาสาก ชั่วโมงสุดท้าย ชั่วโมงน้ำเดือดดู
ถล่มฝูงปราสาท
ไซส์นี่ก็ไซส์เกือบโลนะนี่ โลถึงเกือบเกือบนะ
ผมว่าเกินโลกว่า
หลายเออตัวนี้ใหญ่
อืม
ไปครับ ก็จบทริปอย่างสมบูรณ์ครับ รอดรอดแห้วเกือบแห้วในแง่ของเวลา แต่ในแง่แง่ของจำนวนนี่โอ้โหเกินแห้วไปเยอะนะ โอเคครับ พอถือว่าพอแบ่งกันกินอยู่สบายๆเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ บ๊ายบาย ปลายปีนะ เจอกันอีก
หลายปีครับ